ประจำตำแหน่งซึ่งพนักงานท้องถิ่นเคยได้รับแต่ปรากฏว่าถูกย้ายไปปฏิบัติการไปปฏิบัติราชการชั่วคราวในหน่วยงานในหน่วยงานอื่นเนี่ยนะครับ หน่วยงานต้นสังกัด ไม่จ่ายเงินประจำตำแหน่งที่เราเคยได้รับเนี่ยถามว่าหน่วยงานกระทำผิดกฎหมายหรือไม่นะครับ ซึ่งในประเด็นนี้นะครับ เป็นแนวคำพิพากษาศาลปกครองนะครับเป็นกรณีศึกษาที่ผมนำมาพูดคุยกับคุณผู้ชมก็คือ เป็นแนวคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อบหนึ่งสองเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ในเรื่องนี้นะครับในเรื่องของเงินประจำตำแหน่งเนี่ยก็ถือว่าเป็นค่าตอบแทนที่กำหนดขึ้นสำหรับผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งและก็ปฏิบัติหน้าที่หลัก ในตำแหน่งที่กำหนด ซึ่งตามพระราชกฤษฎีกา การได้รับเงินประจำตำแหน่งของข้าราชการและผู้ดำรงตำแหน่งบริหารซึ่งไม่เป็นข้าราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด กำหนดให้ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินประจำตำแหน่งจะต้องได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งที่มีสิทธิ์ได้รับ และจะต้องปฏิบัติหน้าที่หลักของตำแหน่งนั้นด้วย ในกรณีที่ได้รับคำสั่งย้ายให้ไปปฏิบัติหน้าที่อื่นชั่วคราวและมิได้ปฏิบัติหน้าที่หลักของตำแหน่งที่ได้รับเงินประจำตำแหน่งย่อมไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินดังกล่าวเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่หลักที่ได้เงินประจำตำแหน่งก็จะไม่ได้รับเงินประจำตำแหน่งนั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูเนื้อหาใน คดีนี้นะครับ ในคดีนี้เนี่ยข้อเท็จจริงนะครับ ก็คือนายกอบต.โดยความเห็นชอบของกอบต.จังหวัดได้มีคำสั่งย้ายผู้ฟ้องคดีซึ่งเป็นปลัดอบต.ไปประจำสำนักเลขานุการกอบต.จังหวัดเป็นเวลาหกเดือนเพื่อรอการโอนย้ายไปที่อื่นด้วยเหตุถูกดำเนินการทางวินัยและมีความขัดแย้งกับผู้บริหารอบต.ทีนี้ในระหว่างที่ประจำอยู่สำนักงานเลขานุการอบต.ไม่ได้จ่ายเงินเดือนนะครับสำนักประจำอยู่สำนักเลขานุการเนี่ยอบต.ก็ไม่ได้จ่ายเงินประจำตำแหน่งและเงินค่าตอบแทนนักบริหาร ผู้ฟ้องคดีจึงฟ้องศาลเพื่อขอให้เพิกถอนคำสั่งย้ายพร้อมกับให้จ่ายเงินประจำตำแหน่งและเงินค่าตอบแทนนักบริหารแก่ตนเอง ทีนี้ศาลปกครองสูงสุดได้พิจารณาว่าคำสั่งย้ายผู้ฟ้องคดีชอบด้วยกฎหมายแล้วนะครับเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมาย เนื่องจากผู้ฟ้องคดีมีความขัดแย้งกับผู้บริหารอบต.ที่หากอยู่ร่วมกันเนี่ยก็จะไม่เกิดผลดีต่อทางราชการและเกิดความเสียหายได้จึงเป็นไปตามเงื่อนไขเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลของอบต.ที่จะมีคำสั่งย้ายได้นั่นเอง ทีนี้เมื่อพิจารณาประกาศคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลที่กำหนดให้นำกฎหมายว่าด้วยเงินเดือนเงินประจำตำแหน่งที่กำหนดสำหรับข้าราชการพลเรือนมาใช้บังคับโดยอนุโลม ซึ่งตามพระราชกฤษฎีกาการได้รับเงินประจำตำแหน่งของข้าราชการและผู้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารซึ่งไม่เป็นข้าราชการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด กำหนดให้ข้าราชการมีสิทธิ์ได้รับเงินประจำตำแหน่งก็ต่อเมื่อได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งที่มีสิทธิ์ได้รับ และต้องปฏิบัติหน้าที่หลักของตำแหน่งนั้นด้วยนั่นเองนะครับ การที่ผู้ฟ้องคดีได้รับคำสั่งให้ประจำสำนักเลขานุการกอบต.จังหวัดต้องถือว่าในระหว่างที่ประจำสำนักงานเลขานุการนั้นผู้ฟ้องคดีมิได้ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งปลัดอบต.ที่จะมีสิทธิ์ได้รับเงินประจำตำแหน่ง กรณีจึงไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินประจำตำแหน่งรวมทั้งเงินค่าตอบแทนนักบริหารในช่วงเวลาดังกล่าวนั่นเอง การที่อบต.ไม่จ่ายเงินตามที่พิพาทจึงมิได้เป็นการกระทำละเมิดต่อผู้ฟ้องคดีศาลพิพากษายกฟ้องนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปเลยนะครับ ในกรณีนี้เนี่ย การที่ จะได้รับเงินประจำตำแหน่งจะต้องปฏิบัติหน้าที่หลักของตำแหน่งนั้นนะครับ การที่ไปประจำสำนักเลขานุการกอบต.เนี่ย ถือว่าไม่ใช่หน้าที่หลักของตำแหน่งเพราะฉะนั้นการที่หน่วยงานไม่จ่ายเงินประจำตำแหน่งให้ถือว่าปฏิบัติชอบด้วยกฎหมายแล้วนั่นเองนะครับ